สวัสดีค่ะ พี่วันจาก Baan Barbie นะคะ วันนี้พี่มีเคล็ดลับดีๆมาบอกน้องๆอีกแล้วค่ะ เล่นตุ๊กตาอย่างไรให้รวยนะคะ ก่อนอื่นเลยสิ่งที่พี่ต้องขอห้ามก็คือว่าเวลาที่น้องๆซื้อตุ๊กตาตัวใหม่มานะคะ ห้ามพูดคำว่าเฮ้ยเดือนนี้จะกินอะไรดี อีก 29 วันฉันจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหมาม่ารออยู่คำอะไรทำนองนี้นะคะ ห้ามเลยห้ามเลยนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลย ในทางตรงข้ามน้องๆก็เวลาเล่นตุ๊กตานะคะ ขอให้มีความสุขปลดปล่อยความรู้สึกตรงนั้นอย่างเต็มที่เต็มที่เลยนะคะคำว่าเต็มที่คือไม่ต้องแคร์ใครเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกดื่มด่ำกับความสุขนั้นๆ แค่นี้ละค่ะเคล็ดลับง่ายๆน้องๆก็จะร่ำรวยความสุข และในที่สุดความสุขในด้านอื่นๆ ความร่ำรวยด้านอื่นๆ ก็จะตามมานะคะ เชื่อพี่วันนะคะ และอยากได้อะไรให้บอกพี่วัน สวัสดีค่ะ